โอเค ภูสอยดาวนะคะ เราก็จะไปรถของพี่จานะคะ พี่จาเนี่ยเราก็ไปด้วยกันบ่อยๆ ครั้งนี้ก็จะใช้บริการพี่จา ไปภูสอยดาวนะคะ ราคานี่โอเคเลยนะคะ ถ้ามีหลายที่มากๆที่พี่จามีรถพาไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวันนี้เราจะไปภูสอยดาวนะคะ ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีอาหารให้กินตั้งสองมื้อแน่เออ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะมากอ่ะ เขาหลวงสุโขทัย เขาเหม็น โอ๊ยไปไกลไปทุกที่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะ อ่า Facebook ของพี่จ่าเรานะคะ บริการดีขับรถเยี่ยมเลยนะคะ วันนี้ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ ก็จะไปเที่ยวภูสอยดาวในรอบเจ็ดปีนะคะ เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่เราจะเดินทางไปพิชิตภูสอยดาว ครั้งนี้เราไปรถพี่จ่านะคะ หนึ่งพันสามร้อย ไปกลับ แต่ว่ามะนาวเนี่ยเดินทางคนเดียวก็เลย อ่า จอยนะคะ ทัวร์ของคุกฝุ่นทัวร์ไว้นะคะ ก็จะมีจอยทริปหน้างานนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปจอยกับทางคุกฝุ่นทัวร์เพื่อให้เขาดูแลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าดูแลเรา อ่า เพราะเราเดินทางคนเดียวนะคะ อาจ จะต้องการคน อ่า ดูแลเรานิดนึง <laughs> สูงวัยแล้วด้วยนะคะ เพราะตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวเราไปเจอกับคุกฝุ่นทัวร์ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาเดินทางแล้ว ล้อหมุนสามทุ่ม let's go ภูสอยดาว ไปที่ชอบที่ชอบ ไปที่ชอบที่ชอบ ไปเที่ยวภูสอยดาว หกจุดห้า กิโลเมตร ชันเลยแหละ <laughs> แต่เคยไปมาแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าศักยภาพของร่างกายนะคะ ในวัย ห้าสิบ กว่าของเราเนี่ย ทำได้นะคะ เพราะว่ามะนาวนี่จะเดินป่าทุกเดือนนะคะ เดือนหนึ่งถึงสองทริปเลยนะคะ เดินเล็กเดินน้อยเดินตลอดนะคะ เพื่อออกกำลังกายไว้ เราจะต้องออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปพิชิตป่านะคะอ่ะตอนนี้เราไปกันดีกว่า พร้อมแล้วครับ ขึ้นรถได้ เวลาเห็นไหม พร้อมเดินทางแล้วจ้า มาถึงแล้วนะคะ ตลาดสด ตำบล ป่าแดงอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีตลาดให้เข้าไปซื้ออาหารนะคะสำหรับผู้ที่ เดินทางเองนะคะ รถตู้เขาก็จอดให้เรา แล้วก็มีเซเว่นด้วย เดี๋ยวนี้เขามีโลตัสด้วยนะ แล้วก็มี เอ ที เอ็ม กด เอ ที เอ็ม ซะนะคะ วันนี้ก็รอ แล้วก็จะจากตรงนี้จะเดินทางไปที่อุทยานประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็มาถึงกันแล้วหกโมงครึ่งนะ ที่ทำการอุทยานตอนนี้ลงทะเบียนกันก่อน แต่ว่าของเรา คุกฝุ่นทัวร์ลงให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นด่านเก็บค่าบริการนะคะ โอเคส่วนเรานี่เดี๋ยวเราไปคุกฝุ่นทัวร์ได้เลยเพราะว่าเขาลงทะเบียนให้เราแล้วเดี๋ยวเราเอาของก่อน ถึงแล้วจ้า ภูสอยดาวเจ็ดปีแล้วนะไม่ได้เจอกัน ถึงแล้วนะจ๊ะ โอเค เจอแล้วสตาฟเนเน่ นะคะเรามาจอย กับคุกฝุ่นทัวร์ให้เขาดูแลเราเวลาเราอยู่ข้างบนตอนนี้เราต้องการเอาอะไร ให้ลูกหาบบ้างจัดการ สรุปแล้วเรา ฝากลูกหาบไปห้ากิโล กิโลละสามสิบ เอออย่าแบกเองเลยเก็บเข่าไว้เถอะตอนนี้ ไปทำกันแป้งฟันกันนะคะ อรุณสวัสดิ์โอ้ยนี่ ได้เสื้อมานะกระเป๋าเพียบเลยเดี๋ยวเราจะได้ใส่ มากมายได้เลย อ่ะแปรงฟันกัน มีฝั่งนู้นไหม นู่น จุด ลูกหาบแล้วนี่ร้านกาแฟ โห
แต่ว่ายังไม่เห็นมาร์กเลยเดินเดินมาก่อน
มี มีกาแฟกินหรือเปล่าข้างบนอ่ะ
อะไรนะ
ข้างบนมีกาแฟไหม
มี
โอเคโอ้โห
มีทั้งกาแฟเรามีทั้งกาแฟเจ้าที่อ่ะ
มีทุกอย่างอ่ะเราก็
ผมขอ
ไปกับรถคุกฝุ่นเลย
กระเป๋าใครอ่ะ ของของลูกของลูกทิปชุดแรกแหละ
มาใจ มาถึงแล้วนะจ๊ะ ลูกสาวนะจ๊ะนี่ก็เป็นทริปที่สามแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ตอนนี้คุกฝุ่นก็มาส่งเราที่ป้ายกันเลยน้ำตกภูสอยดาวนะคะโหคิดถึงคิดถึงเลย ป้ายสวยเช่นนะผ่านไปเจ็ดปี <laughs> น้ำตกภูสอยดาว ว้าว ยังไงก็ ต้องรอเพราะยังลงทะเบียนไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้าวก็อยู่ตรงนี้เอง ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ห้องน้ำอยู่นี่ทางขึ้นเนี่ยน้ำตกภูสอยดาวอาคารอเนกประสงค์อู้อู้กินกาแฟกินกาแฟลืมเลยเข้ามาตรงนี้มีกาแฟด้วยแล้วก็ยังมีขนมมีน้ำขายด้วย ตอนเราลงมาเราก็จะกินน้ำหวานตรงนี้แหละ เล็งไว้ก่อน <laughs> กาแฟแก้วละหกสิบบาท อ๋อเหนื่อยโอเค
นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
อันนี้เราก็ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ
เขื่อนอบัตของเขื่อนด้วยสองกลุ่มครับ เอาเอาไปให้พี่นะ
ทุกฝุ่นทัวร์วันนี้มีกี่คันสามคันสามสิบคน
สามคัน
<laughs> แล้วก็มีจอยทิปเนี่ย มีแม่แล้วก็มีอีกนะ มีมาจอยทิปอีกสี่ห้าคน
จอยทิปกับรถตู้
นะ
ที่มาล็อตเดียวกับแม่
ใช่ไหม นี่เราก็จะจ่ายถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ครับ ค่ะ เย้ คุกฝุ่นทัวร
นะเดี๋ยว อ่ะพวกเราขอประชุมทีมสองนาที
์
อ่ะ
วันนี้ก็เบาๆเกือบสี่สิบคน
อ่ะพวกเรา ประชุมทีมสองนาที อย่างแรกระยะทางตรงเนี้ยเจ็ดจุดอ่า
หกจุดห้า
ระยะทางตรงเนี้ยเขาบอกว่า หกจุดห้า แต่ไม่จริงหรอกมันแปดทุกที เพราะงั้นวิธีเดินไม่ต้องคิดมากครับอย่าอย่าไปคิดถึงยอดคิดแค่ว่ามองหาป้ายป้ายป้ายถัดไป ตรงเนี้ยมี intro หนึ่งหนึ่งช่วงประมาณโลกว่าๆ แล้วก็อีกห้าเนิน มองหาป้ายเนินถัดไปเรื่อยๆแค่นั้นพอ มีป้ายบอกเนินบอกระยะทางเรื่อยๆคิดแค่นั้นไม่ต้องรีบครับเดินไปพักไปอย่าเร่งถ้าเร่งจะบาดเจ็บได้
ประชุมกันก่อนนะคะ หกจุดห้า แต่ความจริง แปด เส้นทางศึกษาธรรมชาติมหัศจรรย์ ลานสนภูสอยดาวระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะคะ พร้อมกันแล้ว ด้านขวานี่ก็ถ่ายภาพกันก่อน ชั้นที่หนึ่งภูสอยดาว ถ้าลงมาเราอาจจะมาแช่น้ำไหม <laughs> ถ้าไม่แรง โอเค ตอนนี้ทุกคนก็เตรียม รีบเช็คอินนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้าไป